แม่คะแม่คะ
ขาขาขาลูกว่าไงลูก
ผู้หญิงพวกนี้เขามายืนรออะไรกันเหรอคะ
อ๋อ ผู้หญิงพวกเนี้ยเขากำลังจะกลับบ้านนะลูกแล้วก็รอแฟนมารับค่ะ ไม่ต้องสงสัยเยอะลูก
รอแฟน
จ้า
เจ๊ เจ๊จะไปโกหกเด็กมันทำไมอ่ะ ก็บอกเด็กมันไปตรงๆเลยว่าพวกนี้เขามาขายบริการ สอนลูกผิด
แม่คะแม่คะ
ขา
แล้วผู้หญิงพวกนี้เขามีลูกได้ไหมอะคะ
อ๋อ มีได้สิจ้ะลูกถ้าผู้หญิงพวกนี้มีลูกไม่ได้นะแล้วเราจะมีคนขับมอเตอร์ไซค์วินอย่างพี่คนนี้เขาได้ยังไงล่ะ แม่พี่คนนี้เขาก็เคยยืนอยู่ตรงนี้มาก่อน
ๆเคยยืนมาก่อน ฮะ โอ้ยเจ๊บอกว่ากูเป็นลูกนี่เหรอ เจ๊ มา